คลิปนี้ ผมจะพาไปดู หน้าตาของ KineMaster ที่เป็นแอปที่สามารถ ตัดต่อวิดีโอ ได้ดีมากๆเลยครับ ไปดูกันเลยครับ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม มาหน้านี้นะครับ เรามาที่ Google Play แล้วก็กดเลยครับตรงตรงที่ ภาพนิ้วมือนะครับ แตะ กดไปเลย หลังจากนั้นก็มาเขียนคำว่า KineMaster นะครับ ก็กดตรงที่ KineMaster นะครับ ก็นี่คือหน้าตา KineMaster นะครับ หน้าตาของมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยครับ กดติดตั้งเลยครับ กดติดตั้งในนี้กำลังกำลังติดตั้งนะครับ กำลังติดตั้ง อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดเลย เปิดนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับคำแนะนำต่างๆ กดตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็อนุญาตนะ นะครับ กดตรงที่อนุญาตนะครับ นี่มันเป็นตุ่ม เป็นเม็ดๆนะครับ สีสี่จุดนะครับ เป็นจุดสี่จุดข้างล่าง มันจะไหลไปเรื่อย ไหลไปเรื่อย เราก็เลื่อนไปหน้าจอเลื่อนไปเรื่อยนะครับ เลื่อนไปเลย ไปถึงสุดท้ายนะครับ นี่ก็บอกว่าเริ่มต้นนะครับ กดตรงที่เริ่มต้น นะครับ กดที่เริ่มต้นแล้ว อันนี้กดออกไปเลยครับ มันเป็นโฆษณาจ่ายตังค์นะครับ ตัวนี้รายเดือน แล้วมากดคำว่าสร้างนะครับ สร้าง กดเข้าไปเลยครับ สร้าง แล้วมันจะมีคำว่าลง YouTube มั่ง Facebook มั่ง TikTok มั่ง นะครับ แล้วมากดตรงนี้ครับ เอ่อ แอดรูปภาพ แล้วเราชอบสีไหนแล้วครับ เอาเอาสีนี้ดีกว่านะครับ ที่มันสีมันเด่นหน่อย น่ะ มันจะลงมาแบบนี้นะครับ ลงมาแบบนี้แล้วเราก็แตะให้มันเป็นขอบเหลืองๆ แล้วดึงลากนะครับ อยากได้ยาวขนาดไหน ดึงลากตรงที่ขอบเหลืองนะครับ แล้วมีเดียนะครับ จะเอาภาพมาลงนะครับ เป็นรูปถ่ายของเราก็ได้นะอ่า รูปถ่ายของเราก็แล้วกัน อ่า รูปถ่ายของเราแตะที่รูปภาพนะครับน่านะครับ มาแล้วก็แตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ แตะรูปภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ว อ่า ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกข้างบนนะครับผม อ่ะมันลงมาแล้วครับ อันนี้เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์พื้นฐานของฟรีนะครับ ถ้าอยากได้ ให้มันเยอะแยะนะครับ ก็ต้องจ่ายตังค์รายเดือนนะครับ อันนี้ กดเอาเลยครับ กดเอาเลย ถ้าอยากได้ตรงนี้ก็กดเอาเลยนะครับ ไม่ใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้นะครับ อ่า มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้ว อันนี้สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเอานี้ลองลองดูนะครับ เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ เอารูป หน้ามันลงมานี้นะครับ อยู่ที่หน้าของภาพ มันลงมาข้างล่างนะนี่ครับข้างล่างแล้วมันไปอยู่ข้างบนนะครับภาพของมันอยู่ข้างบน แต่ไฟล์อยู่ข้างล่างนะครับผม อ้าวก็อย่าลืมกดตกลงนะครับกดตกลงได้อย่าลืมกดบันทึกข้างบนนะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นตัดต่อวิดีโอด้วย KineMaster นะครับคลิปนี้ เพียงแค่ให้เข้ามาดู หน้าตาของ KineMaster นะครับ ว่าทำอะไรได้บ้าง นะครับไม่ได้รายละเอียดนักนะครับคลิปต่อไป ผมจะมาอธิบาย ผมจะมาสอนวิธี ใช้ของ KineMaster นะครับ รอคลิปหน้ากันนะครับสวัสดีครับ